HappyKid.
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาทำแป้งโดแบบปลอดสารพิษกันค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลย เพราะว่าไม่ต้องตั้งไฟไม่ต้องใช้กระทะเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องใช้ครีมออฟทาร์ทาร์ด้วยค่ะ ก่อนอื่นมาดูส่วนผสมกันเลย แป้งสาลี 2 ถ้วยตวง เกลือ 1 ถ้วยตวง น้ำร้อนครึ่งถ้วย น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ และสีผสมอาหารตามใจชอบเลยค่ะ สูตรนี้เราจะทำ2สีนะคะ ดังนั้นส่วนผสมทุกอย่างเราจะแบ่งครึ่งค่ะ น้องๆจะทำกี่สีก็แบ่งกันตามจำนวนนั้นเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ขั้นต่อไปนะคะ ก็ใส่สีผสมอาหารลงไป ใส่น้ำมันค่ะ คนให้เกลือละลายค่ะ จำเป็นต้องใส่น้ำร้อนนะคะ เพราะว่าเกลือละลายยากมากเลย กว่าจะคนเสร็จน้ำก็อุ่นกำลังดีค่ะ สีผสมอาหารให้ใส่พอดีนะคะ อย่าเข้มเกินไปหรืออ่อนเกินไป เดี๋ยวจะออกมาไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งลงเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ ครั้งแรกอาจจะมีผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรค่ะ พอสีที่2จะเริ่มกะถูกแล้วค่ะ ถ้าเปียกเกินไปก็เติมแป้งได้นะคะ หรือถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำได้ค่ะ นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าใส่ส่วนผสมในปริมาณที่ถูกต้องนะคะ นวดไปสัก3นาทีแป้งจะเริ่มไม่ติดมือแล้วค่ะ ถ้าไม่ติดมือก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็มีแป้งโดปลอดสารพิษไว้ใช้งานกันแล้วนะคะ ประหยัดเงินแถมไม่มีอันตรายด้วยค่ะ คราวนี้มาทดสอบการใช้งานกันค่ะวิธีการเก็บรักษานะคะ หลังจากเล่นเสร็จแล้วก็ใส่กล่องปิดฝาให้มิดชิดค่ะ เห็นไหมคะ ใช้ได้ดีไม่แพ้แป้งโดทั่วไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบาย